สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะก็ ขึ้นมาถึงสวนแล้วนะคะมาดูพ่อมาต่อย ตัดหญ้าพ่นหญ้าเนาะ แล้วก็เหยียบหญ้าลงนะคะ รกมากเลยพี่น้องไม่กี่เดือนเนาะ ช่วงที่เราขึ้นมาดูตอนนั้นที่ไถไว้นะ พ่อมาต่อยก็อยู่นู่นนะคะ ส่วนหนูก็มาถางหญ้า ที่เถียงก็เซแล้วแหละ นะคะใกล้จะล้มละ ก็ได้ตัดเอาปลีกล้วย2 ปลีนะคะ แบบนี้เดินไม่ได้เลยนะคะ พี่น้อง ถ้าไม่ใส่บูทนะ โซนดังด้านโน้นก็จะเป็นโซนภูหลวงนะคะ แดดร้อนมากๆหญ้าเขียวนะคะน่าเอาวัวขึ้นมาปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเต็มถังเลย ถ้าปลูกยางหมดนี้นะคะ ประมาณ400ต้นนะคะ FC ภูหัวโล้นภูเขาหัวโล้นแล้วก็ภูเหล็กไฟนะคะนู้นนะพี่น้องนะ เราจะกำจัดหญ้ายังไงจะได้ปลูกยางได้นี่พี่น้อง ถ้าเราไม่ปลูกยางไว้เราก็ไม่มีอาชีพนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะที่แนะนำนะก็ นะคะมันเป็นอาชีพของเรานะกรีดยางเนาะ กรีดยางทำสวนมันสำปะหลังนะคะ เราก็ต้องทำเนาะเพื่อว่าเราต้องเลี้ยงชีพนะคะ ทำแต่ช่อง YouTube ก็คงจะไม่พอกินนะพี่น้องแต่ละเดือนก็น้อยนิดนะคะไม่กี่พันเนาะ เราก็ต้องมีอาชีพด้วยนะคะ อย่างเช่นรับจ้างกรีดยางทำสวนยางนะคะสวนมันสำปะหลังแล้วก็รับจ้างอื่นนะคะ ก็โครงการไม่ทิ้งนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะเท่าที่แรงเรามีนะ เพราะว่าเราต้องหาเงินนะคะให้มาต่อยเรียนหนังสือด้วยนะ เด็กสองคนก็กำลังจะโตนะคะใช้จ่าย ก็เยอะนะ ในแต่ละเดือนในแต่ละวันนะ โอ้พี่น้องขึ้นมาแล้ว สวยมากนะคะนี่เห็นหมู่บ้านของเราด้วยนะ มองไปเขียวขจีนะคะหน้าฝนพี่น้อง มันก็จะเป็นสวนยางของยายนะคะที่เบาปุ้ยกรีดเนาะ เพื่อที่จะ ซื้อนมให้เจ้าบิวนะ ยายก็ไม่ได้แบ่งเอาเงินจากส่วนนี้นะคะ ให้น้องชายมันเลี้ยงลูกก่อนให้โตก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าบิว กินนมเยอะมากนะคะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อีบ่าวมันก็ไม่ยอมถางเลยเนาะ FC มันก็ม่วนกรีดเด้พี่น้องเอ้ย สวนหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะคะหญ้ารกรกนะพี่น้อง ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ นี่เราก็มาจอดถึงนี่เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ